เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักจังเลยอะค่ะจับมือจับมือจับมืออ่ะจับมือจับมือ
โอ้เขาจะมือเหรอ
พี่เป๊กเอานี้เลยน่ารักแกเอาที่พี่เป๊ก
เออเอาอยู่แล้วล่ะใจเย็นด้วย
เอาดิพี่เป๊ก ข้าวลิง
น่ารักจังเลย
ตัวนู้นน่ารักนู่น
พอมาเรียกไม่มา
น่าอูเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ย
เอาละเอาละดึงแกแล้วเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเฮ้ยเฮ้ย
แต่ลิงบอกแกอีกตัวเนี้ยถ้าดูแล้วทั้งหมดอะ
มาลูกมานี่ขายเกาะก่อนมาเลยนะไป เอาตัวนี้แหละ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนจตุจักรมาที่โซนสัตว์ EP นี้คือง่ายๆเลยจะพามาดูสัตว์แล้วก็เมื่อกี้โทรหาแม่แม่อยู่จตุจักรสวนที่แบบเขาขายสัตว์เดี๋ยวซื้อลิงไปให้แม่บอกว่าเฮ้ย <laughs> เอางั้นเราไปตามล่าหาลิงกันนะคะว่ามีราคาเท่าไรบ้างหรืออะไรบ้างหรือว่ามีสัตว์อะไรบ้างร้านนี้ถ้าพาไปดู
สวัสดีค่ะ
God of Zoo
เต่าไหนตัวอะไรนี่ไงเต่านำโชค
มาแล้วบอกไม่ให้กูซื้อนี่จะซื้อเต่าจะซื้ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
แล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
เอ๊มา
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
นี่ 37,000 ตัวนู้น 37,000 ตัวนี้ 60,000 นี่ตัวนี้
โอ้ยตัวดำสวยจังเลยอ่ะแต่ไม่ค่อยเป็นมิตรนะ
60,000 มานี่มาลูกมาเร็วเด็
เอ็มเอ็มลูกเอ็มเอ็มเดี๋ยวมาหาแม่เร็วเอ็มเร็วเอ็ม
มาเร็ว 37,000ใช่ไหมหนู
ลดได้ปะ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
20,000
บ้า <laughs> เปรี้ยว
น้องบอกไปพี่ออกจากร้านหนูไปผมไปครับ
เปรี้ยว และอันนู้น 60,000 Red Hand ฮัมมารี
ใช่ชื่อมันอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะโชว์เขาโชว์อยู่
อืม เล่นกล้องเล่นกล้อง
น่ารัก
ใครอ่ะเขาขายไหมล่ะตัวเนี้ย
มี2ตัวต้องซื้อ2ตัวตัวนู้นด้วย
ไหนอ่ะ
นู่น
แล้วของใครอ๋อของพี่คนนั้น
อันนี้ท้องปะ
ของ
แกจะเอาแพะเลยเหรอ
พ่ออยากเลี้ยงแพะมานานแล้ว
โอ้โหแม่ได้ลิงพ่อได้แพะแม่เอาไปลงเล่าเสียงไอ้เนี่ยเสียง TikTok อ่ะได้ที่คลิปอย่างเงี้ยคนชอบดู
มันอยากออก
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
เนี่ยลิงกระรอก เท่าไหร่วะเนี่ย
ที่ก็เห็นแค่หน้าขาวพี่แจ๊คบอกเหมือนลิงสแหมบอกไม่ใช่
90,000 อันนี้ลิงกระรอกมา
นั่นแหละกูไปซื้อแพะ
อุ้ย
เริ่มแล้ว
จับมือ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 อ่ะจับมือจับมือ
โอ้เขาจับมือเหรอเขาจับมือหน่อยได้ไหมเนี่ยอยากอุ้มนิ้วเหมือนคนเลยหนูจะตกใจสิลูกตัวนี้เท่าไหร่คะพี่
นี่คนขายอยู่นี่
ลิงกระรอก 80,000 ครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงโชว์หรือไว้เพื่อผสมพันธุ์ ถ้าจะอุ้มไม่ได้ละ
โอ้จบ
เล่นไม่ได้
เขาโตคือเขาเกิดเมืองไทยแต่เขาโตมาในกรงไม่ได้โตจากการป้อนนมเหมือนในพวกนี้
เอ้าเอาตัวไหนคะ
โอ
คนที่จะเชื่อง้ อ่ะสแกน
แล้วเข้าไปอ่ะ
เข้าแล้วสแกน
<laughs> แล้วเข้าไปแล้วเราว่าหยิบออกมา
หยิบออกมา
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน ไม่ได้อะไรเลย
ที่ลุงสอนไว้ใช่ไหมให้มัน
หาแล้วเนี่ยหา
อะไร
เขาเนี่ย
แล้วเนี่ย
อาเสียจะเข้าไปลักตังค์เหรอลูก
ไอ้ยายา
ไม่ยอมด้วย
เอ้ย
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะเมียแคทอะ
ไอ้เย็นยังไง
เมียแคทตัวเล็ก 8,000 ครับ
รูปแม่เขาเล่นบ้าง จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดจึ๊
อันนี้จับได้ไหมอะคะ
จับได้
ดจึ๊ดจึ๊ด พี่เป๊กเอานี้เลยน่ารัก meerkat ร้านนี้เยอะมากนะคะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะ
ใครที่สนใจ meerkat นะคะ มาร้านนี้เลยชื่อร้านว่า
โอ้ยอย่ากัดกันร้านแม่พาร้านแม่พา
ร้านแม่พานะคะ นี่ดูดิน่ารักอ่ะ
ไม่แกอุ้มตัวนี้แกอุ้มตัวนี้
ลงมาจากตึกนี่ก็ถึงร้านแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวกลัวได้
ไม่เออลองอุ้ม
นะ
ใช่แกเอาที่พี่เป๊ก
ก่อน เออเอาอยู่แล้วล่ะใจเย็นด้วย
ตัวอะไรนะ 8,000 เหรอ
โอ้น้องเหมือนลูกเลยอะ
เอาดิพี่เป๊ก
โอ้ยมันร้องไงเลย
มันร้องเหมือนเด็กเลยอะ
มันหาเพื่อนเปล่า
8,000 ทุกคนนะคะเลี้ยงเหมือนหมาแมว
คิดว่าพวกนี้จะแบบราคาสูงๆนะ
มันเป็นลูกโคในไทย อ๋อ
อ๋อ
อ๋อน่ารักจังเลยถ้าอยากได้ลิงไปเดิน
ไป เข้ามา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 
เอาดิพี่เป๊ก
เอาดิ
มันคือหนูเหรอพี่
ไม่ใช่ค่ะเป็นชินชิล่าเลย
ชินชิล่าคืออะไรวะ
ตัวได้ไหมคะตัวนี้กี่บาทอะคะ
ถ้าตัวนี้จะ20,000
เฮ้ยอันนี้น่ารักเลยพี่เป๊ก เอาจิ
อุ้มอย่าให้เท้าเขาเลยต้องประคอง
นั่ง มันต้องนั่ง
เพราะว่าอันนี้เขาจะกลัวเขาล่วง
เลย20,000โอ้โหเฮ้ยเอาดิพี่เป๊กข้าวลิงตัวนู้นน่ารัก
เรียกไม่มา
นาอูนะเฮ้ยน่ารักว่ะ
กัดไหมคะ
ไม่กัด
โรคประจำตัวคือโรคอะไรคะ
ไม่มีค่ะ
อายุอยู่ได้ประมาณกี่ปีคะ
10 กว่าปีค่ะ
ลดเลี้ยงเหมือนเม่นนะคะคล้ายๆเม่นไหม
เม่นไม่เคยเลี้ยงเม่นนะเลยไม่รู้
เราจะเรียกไงให้มันมาหาเรา
ไม่มาก็เหมือนมาเฟียไง
จะมาเขาวิ่งมาเองค่ะ
เขาคล้ายๆกระต่ายไหมพี่ที่แบบเรียกไม่มา
ไม่มา
กระต่ายไม่มาอันนี้อะไรดิพี่
แรคคูน
เอาละมามองแกเอียงคอมองแกใหญ่เลย
เหมือนมันอยากไปแล้วแหละ
เอาไงไปไหม เองจะไปไหมไปไหม
แล้วมันทำไมเอียงคอตามแกวะ
ข้าเอียงตามมันน่ารักจังไปอยู่เนี่ย อ่างทองไปไหม บอกว่าพี่คะอันนี้กี่ขวบแล้วบอกว่า1 ขวบกับ8 เดือนพี่ก็บอกว่าเชื่องแล้วแต่นี่พี่ก็มาทำงาน3 เดือนบอกเชื่องแล้ว
วันแรกอะที่ผมมาครับ
วันแรก
นี่ผมทำได้3 เดือนแล้วปลอดภัยแล้ว
มันก็ปลอดภัยแล้วคือวันแรกก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
แต่พอ3 เดือน
ให้อาหารนะเขาจะดึง
นิดนึง
ใช่ระวังนะพี่
เนี่ยเห็นไหม
มันจะกระชากพี่เข้าไปเลยผมมันจะ
วันแรก
กระชากแล้ว
วันแรกวันแรก
ใช่
อันนี้ราคาอะไรคะ
100,000
100,000เลิศ
เอาปะล่ะวันแรกอะวันแรกใครจะเลี้ยงต้องอยู่ในกรงตลอดเลยเหรอคะ
เขาออกมาข้างนอกเลยพี่ออกมาข้างนอกด้วย
เฮ้ยน่ารักจังเลยอะค่ะเฮ้ยแม่คงชอบอย่างนี้ป่ะ
พี่ลองจับ
มันไม่นิ่งเลยอะพี่เป๊ก
มันไม่นิ่งจริง
เฮ้ยเฮ้ย โชว์อย่าแล้วโชว์อย่าแล้วเอาอย่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละเอาละดึงไปแล้ว
เอาไปเฮ้ยเฮ้ย
ลิงบอกแกอีกตัวเนี้ยถ้าดูแล้วทั้งหมดอะตัวนี้แหละของแก
แต่มันใหญ่ไปหน่อยนะถ้าไปตัวนี้เลยแม่ตกใจมากแม่บอกโอ้ย
มันจะเอาข้าวบอกแล้วมันจะเอาของกินมันไม่ได้อยากเล่นกับแก
เฮ้ยลิงไม่มีเลยเป๊กมีแค่เนี้ย
นั่นแหละมันเป็นสัตว์เฉพาะไงมันไม่ค่อยมีคนซื้อ
เป๊กมันมีร้านลิงโดยเฉพาะเลยนะเว้ย เอาไหมเนี่ย
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ลิงเหรอครับ
ค่ะ
ใหญ่นี่45,000ถ้าตัวเล็ก35,000ตัวเมีย39,000
เฮ้ยน่ารักว่ะ
แล้วตัวที่นอนล่ะคะ
ตัวที่นอน35,000ครับแล้วตัวเมีย
เพราะมันนอนกอดกันอยู่นี่
พี่อันนี้มันกี่เดือนคะเนี่ย
ตัวใหญ่นั่น6 เดือน
6 เดือนแล้วมันเชื่องไหมคะ6 เดือนอะ
เชื่องมากครับผม
จับได้ไหมอะคะ
จับได้อุ้มได้จุบได้
เท่าไหร่นะพี่เป๊ก30,000
ฟังไม่ทันนะ
40,000
ไม่เกิน
40,000มาลูกมานี่ขายเกาะก่อนมาเลยนะไป เอาตัวนี้แหละเท่าไหร่เนี่ยพี่
45,000ครับผม
ลดได้ไหมเนี่ย
พี่เอา40,000ถ้วนไป
เฮ้ยเอาวะ
39,000
เอามาแบ่งให้พี่จ้าไปเลี้ยง
เอาโอเคจบดีล
เอาแล้ว
ได้เอาแล้ว
ก็มันเดินมาก่อนตัวแรก
มึงซื้อง่ายๆอย่างเงี้ย
ซื้อเลยซื้อเลยแม่ แม่ดูอะไรนี่
เฮ้ยมันหอมมาก
ไหนไหนดูสิดูยังไงกันอ้าวแม่ก็ปลดล็อกสิปลดล็อกก่อน
โอเคเก่งมากไปอยู่ด้วยกัน
แม่ดู ไปไว้แล้ว ซื้อไปให้แล้ว
ไม่ใช่หน้าแม่
ไหนแม่ล่ะโอ้กูติดต่อกันยากว่ะพี่อันนี้เขากินอะไรบ้างเนี่ย
กินนมหวานนะครับของผมใช้เป็นนมแมวผสมซีแหละเด็กเขาจะกินเองในถ้วยเองได้
เราไปซื้อที่ไหนวะเนี่ยนมเนม
ซีแหลกไงเซเว่นก็มี
ข้าวสวยข้าวเหนียวกินได้แล้วกล้วยน้ำว้าผลไม้กินได้ทุกอย่าง
ลูกมาเร็ว
ลองจับอาจจะนิ่ม
มาเล่นกันไปอยู่ด้วยกันตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราได้ไปแล้วนะคะเราก็จบละเขาบอกว่าได้ไปแล้วนะคะต้องพาไปฉีดวัคซีนมีพิษสุนัขบ้ากับบาดทะยักเดี๋ยวเราจะพาน้องไปอยู่อ่างทองอันนี้6 เดือน
เอาตัวนี้ไหม
อายุของเขาจะอยู่ได้ประมาณกี่ปีคะ
10 กว่าปีครับ
วันนี้พี่เขาแถมกระเป๋าให้ด้วย 39,000นะพี่โอเค 39,000ฟังนะฟังนะร้านเนี้ยนะความวุ่นวายอ่ะไม่ใช่สัตว์ กูจะบ้า
แกช่วยข้าก่อน
เอานี้พี่
อะไรอะ
เราก็มาเดินสวนจตุจักรถือว่าเรามาถึงสวนแล้วเพราะว่าเราได้ลิงไปหนึ่งตัวเดี๋ยวมาตั้งชื่อกันว่าลิงของเราจะชื่ออะไรใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะให้ตั้งชื่อให้ด้วยเขาเป็นตัวเมียนะลิงมาโมเสส จะเอาไปให้แม่เพราะแม่อยากได้ลิงมากตัวนี้ก็สนนราคาอยู่ที่ 39,000 แถมกระเป๋ามาใบหนึ่ง
จะบอกอะไรถ้าเด็กอยากจะเลี้ยงมั่ง
ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยง <laughs> เอาจริงๆแล้วอ่ะใครอยากเลี้ยงก็ต้องศึกษานิดหนึ่งแต่พี่จ๊ะก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากเดี๋ยวไปศึกษาต่อแป๊บหนึ่งนะคะก็วันนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็มาดูกันว่าชีวิตของน้องจะเป็นยังไง <laughs> จะอยู่ได้10 กว่าปีจริงไหมฝากด้วยนะคะตั้งชื่อให้น้องด้วยคอมเมนต์กันเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะบายบาย เอาละ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลพนาลัยนะคะเพราะว่าพาคนสวยจะตั้งชื่อว่าคนสวยแต่ดูอีกทีว่าแม่จะตั้งชื่อว่าอะไรนะฉีดวัคซีนแล้วก็ ถ่ายพยาธิเดี๋ยว19เดือนหน้าต้องมาอีกไม่หยุดเลย เดือนหน้าไม่ได้มา โคตรขาด สนใจก็ติดต่อกันเขานะ มาหาแม่สวยปะสวยไหมเร็วสวยไหมสวยไหม สวยโอเคไหมรู้เรื่องไหมเดี๋ยวเข้าละ จบ คันไม่ไหวมาในบทเพลงคันหูไม่รู้เป็นอะไร